แจ็คแฟนฉันยกให้มาริโอ้ เมาเลอร์เป็นพ่อทูนหัวของลูกเพราะเหตุนี้ทำแฟนๆคาดไม่ถึง สนิทกันมานานระหว่างแจ็คแฟนฉันและมาริโอ้ เมาเลอร์ โดยล่าสุดหนุ่มมาริโอได้เปิดใจที่มาริโอ้ เมาเลอร์นั้นยอมทำเพื่อหลานที่ซื้อตุ๊กตาจากหนุ่มแจ็คในราคาหกหลัก หนุ่มแจ็คบอกเพื่อหลาน งานนี้พระเอกมาริโอ้ เมาเลอร์ของเราด้วยความที่รักเด็กด้วย ก็ใจอ่อนทันที แต่ถ้าเอามาขายอีกก็ต้องหยุดก่อน ทำเพื่อหลานมาเยอะ คิดซะว่ารับขวัญหลาน สำหรับตนคิดว่าคุ้ม ถามว่าเป็นพ่อทูนหัวเลยไหม ก็แล้วแต่หนุ่มแจ็คว่าจะเอาไหม พร้อมทั้งอำต่อบอกว่าตนก็ดูแลไปเยอะแล้ว น่าจะเกินค่าคลอดแล้ว น่าจะเตรียมเข้าโรงเรียนได้แล้ว เอาละจ้า งานนี้ก็ต้องรอติดตามกันไปว่าแจ็คจะรับหนุ่มมาริโอ้ เมาเลอร์เป็นพ่อทูนหัวของลูกไหมเอ่ย